นะครับลูกชิ้นปลานุ่มนะครับปลาลักตี้นะครับแล้วก็มีแตงมีกาดหอมอิตาลี
หอมนะคะเนื้อมันจะเราทำเองนะที่อื่นไม่มีกินนะสูตรของเราเอง
ปลาทูหอมนะครับ โอเค ขอสูตรของคุณแม่ทีหนึ่งนะครับขายที่ไหนบ้างที่นี่ที่เดียว
ขายที่นี่ขายวัดธรรมะครับผม
วัดธรรมะ
ขายคลองสาม
ก็จะมีปลาสลิดนะครับมีปลาช่อนนะครับปลาดุกนะครับแล้วก็ปลานิลเครื่องในหมูสามสิบบาทต้มแซ่บเครื่องในนะครับ แล้วก็มีต้มปลาร้าปลาดุกเหมือนเดิมครับนี่ตัวใหญ่ๆปลาร้าหอมหอมหอมมากครับนี่มากนะครับ
ปลาร้าหอมหอม
กำลัง กินเลยพอดีเลยครับ ค้าเลือกเองได้เลยนะครับเห็นไหมครับมาใหม่ๆเลย เลือกเองได้เลยอยากได้แบบไหนลูกค้าก็เลือกเอง
อลังการมาก
ดูสิครับ
สวยมากครับ
สวยมากเลยครับมาจากสวนใหม่ๆเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับพงลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีตอน เย็นๆนะครับบ่ายสามโมงสี่โมงนะครับอยู่ที่ตลาดครบวงจรครับถนนรังสิตนครนายกนะครับตำบลประชาธิปัตย์นะครับปากซอยรังสิตนครนายกห้าสิบหกนะครับอำเภอธัญญะนะครับจังหวัดปทุมธานีครับเดี๋ยววันนี้จะพาเดิน ดูของกินในตลาดนะครับจะไปพาไปข้างหลังตลาดนะครับเดินโซนข้างหลังตลาดวันนี้มีกับคงกับข้าวอะไรมาขายบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ ก็อยู่หน้าร้านตัวเองครับเปิดคลิปเลยครับหน้าร้านตัวเอง ก็จะมีไส้กรอกแดงนะครับลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับลูกชิ้นปลานุ่มนะครับปลาลักตี้นะครับแล้วก็มีแตงมีกาดหอมอิตาลีนะครับก็อยู่ตรงโซนกลางตลาดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเดินลงไปข้างหลังนะครับหลังตลาดเลยครับ เริ่มที่ร้าน เจ เอ็ม เจแป้นผักสดนะครับเป็นผักแผงยาวนะครับมีหลายอย่างนะครับสิบบาทยี่สิบบาทนะครับนูนยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ผลไม้ปั่นนะครับน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ ก็จะมีผลไม้ปั่นสวัสดีครับ นี่ครับมีทุกอย่าง
เชิญได้เลยนะคะ ตลาดครบวงจรค่ะ
ครับมาอุดหนุนได้นะเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงสองเกือบสองทุ่มประมาณนี้นะครับตลาดครบวงจรครับ ไปเนี่ยแผงผักก็ยังยาวไปถึงนู่นผัก เจ เอ็ม มีหลายอย่างมากนะครับ นี่ผักสดนะครับสดๆเลยขายตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มนะครับฝั่งนี้ก็เป็นป้าช้อยป้าช้อย gift shop สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้อนไหมครับป้าช้อย
พร้อมค่ะ
ร้อนมาก ป้าช้อยบอกร้อนมากนะครับนี่ของป้าช้อยก็มีหลายอย่าง
ร้อนมากและเหม็นด้วย
เหม็น <laughs> อย่าเพิ่งเป็นเบนครับเดี๋ยวเย็น <laughs> นี่ผัก ผักตรงนี้ก็เห็นไหมครับ สวัสดีครับพี่แอม นี่ขายตั้งแต่เที่ยงเลยมาอุดหนุนได้นะครับเที่ยงจนถึงบ่ายสองทุ่มเลยนะครับผัก แผงยาวเลยซอยที่หนึ่งมาฝั่งนี้ก็จะเป็นคุณแม่สวัสดีครับปลาทูทองสวัสดีครับวันนี้เพื่อนบ้านไปไหนหมดกันครับ
ค่ะ เพื่อนบ้านเอ่อ ไปหาหมอค่ะ
ไปหาหมอนะครับนี่คุณแม่ขายปลาทูนะครับมีตั้งแต่ยี่สิบบาทจนถึงหกสิบนะครับตัวใหญ่ๆอันนี้เป็นปลาทู
อันนี้ปลาทูหอมนะคะเนื้อมันจะเราทำเองนะที่อื่นไม่มีกินนะสูตรของเราเอง
ปลาทูหอมนะครับ โอเค ขอสูตรของคุณแม่เองนะครับ
ใช่ค่ะเนื้อจะมันมากกว่าเค็มนะคะ
ครับ มีหลายราคามากนะครับ
ใช่
ทอดฟรีทุกอย่างเลยนะครับตัวเล็กตัวใหญ่
ทุกอย่างค่ะยี่สิบบาทเราก็ทอดฟรีนะจ๊ะ
ครับ ใช่ครับ แม่ค้าใจดีน่ารักด้วยครับมาอุดหนุนได้ครับซอยหลังตลาดเลยเดินมาซอยที่หนึ่งก็จะเจอเลยนะครับเออฝั่งนี้เขาหยุดครับฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะครับ คุณป้าวัชรีขนมจีนนั่งทานที่ตลาดได้นะครับผักมีเยอะแยะเลยนะครับมีผัก สะอาดสะอาดนะครับน้ำดื่มฟรีนะครับนั่งได้ที่ตลาดนะครับ ก็จะมีนี่ครับน้ำยาป่านะครับน้ำยาป่าน้ำยากะทิสวัสดีครับ ก็จะมีน้ำยากะทินะครับวันนี้ไม่มีตีน ตีน
นี่อยู่ในหม้อ
ตีนมีนะครับมีตีนตีนไก่นะครับ <laughs> อย่าเข้าใจผิด นี่ครับขนมจีนนะครับโทรสอบถามคุณป้าได้นะครับ เบอร์โทรนี้ได้เลยหรือว่ามาทานที่ตลาดครบวงจรได้นะครับเปิดทุกวันนะครับบ่ายสองบ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มนะครับ ยังมีขายนะครับสั่งไลน์แมนได้โรบินฮูดได้นะครับ เดี๋ยวไปไปฝั่งนู้นนะครับเป็นร้านพี่เจี๊ยบเครื่องดื่มเย็นๆพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ แม่ค้าไม่ค่อยได้ยินนะครับแม่ค้าสนใจแต่ทีวีสวัสดีครับพี่เจี๊ยบ ร้านพี่เจี๊ยบเครื่องดื่มเย็นๆมาอุดหนุนได้นะครับเปิดตั้งแต่กี่โมง เที่ยงเลยนะครับเที่ยงจนถึงสามทุ่มหรือสี่ทุ่มห้าทุ่มไปเรื่อยๆแต่ไม่เกินเที่ยงคืน มาตรงนี้เป็นข้างหลังครับมาลงวันแรกนะครับสวัสดีครับพ่อค้า
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
แหนมแหนมแหนมทอดครับผม
อ๋อแหนมทอดหอมมากเลย
เอาวันแรกครับ
มาวันแรกนะครับแหนมทอดหมูโคราชนะครับ ชิ้นละเจ็ดบาทสามชิ้นยี่สิบ นี่ทอดหอมมากเลยนะครับอันนี้มาลงวันแรกนะครับ
ครับผม
อันนี้จะมาลงประจำหรือว่าเป็นแบบมาทดลองก่อน
มาดูมาทดลองก่อนครับ
ทดลองก่อนนะโอเคมาทดลองก่อนได้นี่มีผักให้ด้วยอันนี้ทำเองเลยใช่ไหมครับ
ไปรับรับใบทีนึง
ขอรับมาอีกทีหนึ่งนะครับขายที่ไหนบ้างที่นี่ที่เดียว
ขายที่นี่ขายวัดธรรมะครับผม
วัดธรรมะ
ขายคลองสามตลาดเช้าครับ
อ๋อถ้าตลาดครบวงจรนี่มาวันไหนบ้างอ่ะเผื่อมี
มารอดูก่อน
รอดูก่อนแต่ที่แน่ๆคือมาวันนี้เลย
ครับรอดู ครับผมมาวันนี้ครับ
มาได้นะครับมาอุดหนุนได้หลังตลาดเลยหอมมากนะครับ เป็นแหนมหมูโคราชนะครับ ชิ้นละเจ็ดบาทเองนะครับสามชิ้นยี่สิบนี่ทอดให้ร้อนๆเลยหลังตลาดเลยครับ เดินเข้ามาเจอเลยนะครับติดกับร้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสวัสดีครับหายไปหลายวันเลยนะ ไม่ได้อยู่ในคลิปหลายวันเลยนะอุ๋งอิ๋งไป ไปติดธุระนะครับ กลับต่างจังหวัดนะครับคอหมูย่างร้อนๆนะครับมาแล้ว ลูกค้ามาได้เลยใครที่ถามหาก็มาได้เลยนะครับคอหมูย่างชิ้นละสี่สิบบาทก็จะมีไส้ไส้ย่างด้วยนะครับ ชิ้นละยี่สิบนะครับ หลังตลาดเลย ท้ายตลาดนี่แหละครับติดกับร้านคุณป้าไส้กรอกอีสาน ย่างนะครับสวัสดีครับคุณป้า
จ้า
มาแล้วมีเพื่อนแล้วหลังจากไม่มีเพื่อนมาหลายวัน
ใช่ ห้าหกวันเลยแหละไม่มีเพื่อน
วันนี้ก็ <laughs> หกวันไม่มีเพื่อน
ใช่
เพื่อนเขาไม่ครบหรือว่ายังไง <laughs> นี่ย่างร้อนๆเลยนะครับร้อน
แล้วเราเหมาไปเมื่อกี้สามร้อยก็เลยเกลี้ยงถาด
หอม โอ้โหลูกค้ามาซื้อไปสามร้อยนะครับเกลี้ยงเลยนะครับร้อนๆหอมๆเลยนะครับโปรหนุนคุณป้าได้นะครับขายทุกวัน บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มเลยนะครับ มีผักมีขิงให้ด้วยนะครับมาได้เลย มาฝั่งนี้ มาตรงนี้ก็จะเป็น น้ำพริกนะครับไม่ใช่ครับปลาสลิดแดดเดียวทอดสวัสดีครับพ่อค้า
ครับ
ปลาสลิดแดดเดียวนะครับทอดฟรีครับ ก็จะมีปลาสลิดนะครับมีปลาช่อนนะครับปลาดุกนะครับแล้วก็ปลานิลนะครับ อันนี้เป็นแดดเดียวแบบไม่ทอดนะครับอันนี้นี่ทอดใหม่ๆเลยหอมๆเลยนะครับ ร้อนๆเลยนี่ครับเป็นปลาสลิดนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะครับมีน้ำพริกปลาสลิดนะครับน้ำพริกปลาสลิดขายนะครับยี่สิบบาทเองนะเป็นกระปุกนะครับนี่เป็นถุงก็มีครับหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เป็น เอ่อปลาหมึกนะครับปลาหมึก ปลาหมึกทอดฟรีครับ ลูกค้าเลือกได้หรือว่าไปทอดที่บ้านได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นมีพ่อค้าแม่ค้ามาแล้ว สวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับแม่ค้า ส้มตำไก่ย่างเหมือนเดิมครับนี่เบอร์โทรมีให้ถามพ่อค้าแม่ค้าได้ไก่ย่างก็อร่อยครับ ไม้ละสิบบาท แล้วก็เป็นไม้ใหญ่ ย่างร้อนๆเลย อร่อยครับอ้าวตาซื้อได้เลยครับก็มีไข่ทรงเครื่องครับ วันนี้มีตำกุ้งสดนะครับนี่ เมนูต้มตำครับลูกค้ามาได้เลยอุดหนุนได้ทุกวันนะตลาดครบวงจรครับ มาทางนี้ก็เป็นแคบหมูสวัสดีครับ แคบหมูนะครับก็จะมีแบบติดมันนะครับถุงใหญ่ๆเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับห้าสิบบาท สี่สิบบาทก็มีครับแล้วก็แบบธรรมดานะครับไม่ติดมัน สามสิบบาทแล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มด้วยนะครับมาอุดหนุนได้ซอยที่สองท้ายตลาดครับ โอ้วันนี้เดินมาตรงนี้ มีเมนูใหม่มาอีกแล้วครับสวัสดีครับแม่ค้า
ดีค่ะ วันนี้มีต้มแซ่บเครื่องในด้วย
วันนี้มีต้มแซ่บเครื่องในนะครับ นี่ต้ม
ในหมูสามสิบบาท
เครื่องในหมูสามสิบบาทต้มแซ่บเครื่องในนะครับ แล้วก็มีต้มปลาร้าปลาดุกเหมือนเดิมครับนี่ตัวใหญ่ๆปลาร้าหอมหอมมากครับนี่
ปลาร้าหอมหอม
มาได้ตลาดครบวงจรตอนนี้พร้อมขายนะครับบ่ายสองโมงสามโมงเย็นจนถึงสองทุ่มก็ยังขายอยู่นะครับ มาอุดหนุนได้ ข้างหลังนี่เป็นร้านใครร้านพี่นานา ร้านคุณพี่นานานะครับหมูแผ่นหมูฝอยปลาหวานนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็มีครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทกับยี่สิบบาทก็มีครับ สวัสดีครับมินาคนสวย เป็นไรครับ ปางห้ามญาติ <laughs> ห้ามเข้ามานะพี่นาบอก <laughs> อ๋อกำลังดู กิจการอยู่นี่เป็นหมูสดนะครับร้านพี่นา มาเลือกได้ ขายทุกวันเปิดทุกวันครับบ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มเลยครับอุดหนุนได้เลย นี่ครับ
ผมเพิ่งจัดร้าน
กำลังจัดร้านเลย
อืม
น่ากินมากนะครับร้านพี่ฝน
เพิ่งจัดร้านครับเพิ่งจัดร้าน
พริกกะปิ แล้วก็มีไข่เจียวนะครับปูกรอบๆนะครับ นี่ครับเมนู สั่งได้โทรถามพี่ก็ได้สอบถามพี่ก็ได้นะครับนี่ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับหรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรนะครับก็จะมี ต้มจืดแล้วก็แกงส้มนะครับแล้วก็มีน้ำพริกกะปินะครับไข่เจียวนะครับอุดหนุนได้นะครับ ตลาดครบวงจรครับ แล้วไปข้างหลังครับติดกับร้านพี่น้ำฝนก็จะเป็นสวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับแม่ค้า เป็นปลานึ่งนะครับซีอิ๊วนะครับ นี่ ก็จะมีนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาวใช่ไหมครับโอ้ตัวละร้อยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนะครับ มาซื้อได้เลยแล้วร้อนเลยนะครับในหนึ่งร้อยบาทตัวใหญ่มากจะเอาแบบนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาวก็ได้นะครับแล้วก็จะมี ทอดมันกุ้งนะครับหอมมากเลยนี่ทอดมันกุ้ง อันนี้ทำเองใช่ไหมครับ นี่แม่ค้าทำเองหอมมากครับทอดขึ้นใหม่ๆหอมมากเลยครับเหลืองน่าทานมากเลยนะครับลูกค้ามาอุดหนุนได้ตอนนี้บ่ายสี่โมงนะครับก็มาได้เลยนะครับถ้าใครดูคลิปอยู่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ผลไม้ร้านน้องน้ำเหมือนเดิมครับแผงยาวแม่ค้าอยู่นู่นครับ เงาะ มีเงาะมี แตงโมนะครับสวัสดีครับ แม่ค้า นี่มีลิ้นจี่จักรพรรดิด้วยนี่ยาวไปถึงนู่นมาใหม่ๆสดๆทุกวันเปิดตั้งแต่เที่ยงครับจนถึงสองทุ่มเกือบสามทุ่มนะครับมาได้เลยครับ ท้ายตลาดซอยที่สี่ครับซอยที่สามครับตรงนี้ก็จะเป็นหมูหมูเบทาโกนะครับร้านคุณแม่กำแรงนะครับ มีหมูหลายอย่างนะครับมาอุดหนุนได้สวัสดีครับ นี่ครับมาอุดหนุนได้นะครับลูกค้าก็เลือกเองได้มีหลายราคาลูกค้าเลือกได้เลยตลาดครบวงจรครับ นี่ร้านน้องน้ำก็นูนสวัสดีครับคุณพ่อ นี่ใหม่ๆนี่มังคุดนี่มังคุดสวยมากลูกค้าเลือกเองได้เลยนะครับเห็นไหมครับมาใหม่ๆเลย เลือกเองได้เลยอยากได้แบบไหนลูกค้าก็เลือกเองได้เลยนะครับ สายน้ำผึ้ง ก็มีครับแล้วก็แก้วมังกรเรือนะครับ ต่อไปข้างหลังครับ ต้องไปให้ครบก็คือจะอยู่โซนข้างหลังครับ ก็จะเป็นร้าน Mac U-Turn นะครับ Mac U-Turn Barber and Salon ครับเป็นร้านตัดผมนะครับร้านพินิจครับมาได้ โทร หาช่างได้นะครับตามเบอร์โทรนี้นะครับพินิจครับหรือว่ามาทาตัดที่ตลาดได้ไม่ได้มาทานะมาตัดที่ตลาดได้นะครับ แต่ต้องมาแบบว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวลูกค้าเยอะนะครับนี่ ฝั่งผู้หญิงก็อยู่ฝั่งโน้นครับมีทั้งชายทั้งหญิงนะครับมาได้เลยนะครับ แล้วติดกันกับร้าน ทีนี้ก็จะเป็น เล็บสวยนะครับ นัดเวลาต่อขนตาทาสีเล็บมือและเท้าแม่ช่างได้นะครับตามเบอร์โทรนี้ได้เลยหรือว่ามาที่ตลาดครบวงจรได้นะครับเปิดทุกวันนะครับ มาได้เลยนะครับมาหาช่างได้เลยนี่ ติดกันก็จะเป็นร้านพัดเทลครับของเล่นเทลสวัสดีครับ เอา พังเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับลูกเทล เดี๋ยวพี่พงษ์จะถ่ายออกกล้องเนี่ยลูกเทลกำลังทำการบ้านนะครับ ใช่ไหมครับ เนี่ยเวลาพี่พงษ์มาถ่ายแล้วไม่พูด เวลายังให้พี่พงษ์มาถ่ายใช่ไหมนี่ร้านเทลมีของเล่นนะครับ มีของเล่นอะไรบ้างพ่อค้ากำลังทำการบ้านอยู่นะครับ นี่มีหลายอย่างนะครับของเล่นร้านพระเทลนะครับ แล้วก็จะมีรองเท้านะครับร้านพระเทลเหมือนกันรองเท้าผู้ใหญ่รองเท้าเด็กนะครับรองเท้าผู้ชายผู้หญิงมีหมดนะครับมีหมดเลยครับ มีหลายอย่างลูกค้ามาเลือกได้นะครับมาเลือกได้เลยลองได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโอ้ยังจัดไม่เสร็จเลยคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่มาแล้ว
ครับวันนี้ยุ่ง
ผักสดนครนายก
ยังทำไม่เสร็จเลย
ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับนี่เห็นไหมละตลาดนี้สดๆใหม่ๆนะครับไม่ใช่ว่าเอามาขายแบบทั้งวันนะครับเย็นๆถึงมาแบบนี้
ครับ ครับจ้ะเลิกเลยเร็ว
นี่เลือกได้เลยลูกค้าผักสดเลย
อ่าตำลึงสวยมากฮะ
สวยมากเลยครับ
อันนั้นหน่อไม้จ้ะโอเคค่ะ
นี่ สดมากเลยนี่ครับผักสดนครนายกจากบ้านนานะครับดูดิครับ
สวยมาก ครับ
ยอดตำลึงแบบโอ้โห
อลังการมากจ้ะ
ดูดิครับ
สวยมากครับ
สวยมากเลยครับมาจากสวนใหม่ๆเลย
ค่ะ จ้ะ
อุดหนุนได้นะครับลูกค้ามาได้เลยนะครับตอนนี้พร้อมแล้วครับ นี่ครับผักเป็นผักบ้านๆนะครับร้านคุณแม่ผักจากบ้านนานะครับนครนายกครับ ผักบ้านๆเลยนะครับ หน่อไม้ก็ยังไม่เอาขึ้นนะครับ นี่ มาอุดหนุนได้นะครับมีหลายอย่างนะครับ ตลาดครบวงจรแล้วครับฝากอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแล้วด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ